วันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เตียว หญิงสาววัย 25 ที่เมืองเฉิงตูประเทศจีนตัดสินใจใช้เวลา 3 วัน พร้อมทั้งชวนเพื่อนๆมากกว่า 10 คนเข้าร่วม เตียวได้เล่าว่าเธอขาดการดูแลจากพ่อแม่มาตั้งแต่วัยเยาว์ ไม่เคยรู้สึกปลอดภัย และอยู่ในสภาพเหนื่อยล้าทางจิตใจอยู่เสมอ นอกจากนั้นเมื่อครึ่งปีที่แล้วเธอเพิ่งเลิกกับแฟนที่คบกันมายาวนานถึง 3 ปี เพียงเพราะแม่ของคนรักไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ เพราะครอบครัวของทั้งคู่มีพื้นเพอยู่ห่างไกลกันเกินไป จากความผิดหวังเรื่องความรัก เธอเลยตัดสินใจเดินทางไปเมืองเฉิงตูเพื่อทำงาน ที่นี่ทำให้ความคิดและจิตใจของเธอเปลี่ยนไปมาก เพราะได้พบกับกลุ่มเพื่อนที่ค่อนข้างพิเศษ ด้วยการสนับสนุนจากเพื่อนๆกลุ่มนี้นี่เอง เธอจึงตัดสินใจจัดงานศพของตัวเองขึ้น ในวันฌาปนกิจมีเพื่อนๆมาร่วมงานมากกว่า 10 คน หลังจากเธอนอนทำพิธีเสร็จ เพื่อนๆก็เริ่มพูดถึงสิ่งที่อยากจะบอกกับเธอ เช่น มุมมองเรื่องความตาย หรือปัญหาที่เจอในชีวิตประจำวัน ซึ่งหญิงสาวคิดว่าสิ่งนี้ช่วยให้เธอผ่อนคลาย รักษาบาดแผลทางอารมณ์ บอกลาตัวตนเก่าและเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังจากงานศพ เธอรู้สึกเหมือนไม่มีเรื่องเสียใจในชีวิตอีกต่อไป และมีความกล้าที่จะเดินหน้าต่อไปด้วย